เฮ้ยเพื่อนเกม gongza เหรอครับโอ้โหผมมี skill ติดตัวเล่นโหดเฉย ความสามารถติดตัวที่เลือกได้ เลือกความสามารถติดตัวเพื่อเสริมพลังตำแหน่งของคุณ สวัสดีครับชาวเดสเกมทุกท่านอยู่ผม gongza ครับท่านในเกมว่า2อีกแล้วครับ กับ Quick Play แบบใหม่นะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นการ hack ซึ่งจะมีเล่นประมาณ 2 วันด้วยกันครับโดยเป็นหนึ่งโหมดที่น่าสนใจดีวันนี้เรามาลองเล่นกันดูครับก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้นะครับมีในส่วนของ Battle Pass มาใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากจัดนะครับ Termcodegame ก็มีให้นะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับใครสนใจสามารถไปจัดกันได้เลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยความสามารถที่เลือกได้นะครับในส่วนของแท้งนะครับจะมีในส่วนของสู้ไม่ถอยระยะเวลา debuff ลดลง 40% เปลี่ยนพลังชีวิต 100 หน่วยเป็นเกราะแล้วก็สู้ขาดใจครับลด cooldown 50% เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50% ว้าวน่าสนใจดีต่อไปความสามารถในตัวของตัว damage นะครับ Slayer มองทะลุกำแพงเห็นศัตรูที่บาดเจ็บหนักคล้ายๆซอมบ้าเสือปืนไวเพิ่มความจุกระสุน 20 บ้าคลั่งการกำจัดจะเพิ่มความเร็ว 30% เป็นเวลาสั้นๆก็โอเคนะและความสามารถติดตัวของ support ครับเจ้าปัญหาลด cooldown 20% ช่วยเหลือฉับไวเพิ่มการ heal 50% สำหรับเป้าหมายที่พลังชีวิตต่ำกว่า 35% ครับแล้วก็รอดหวุดหวิดได้รับความเร็วเพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลาสั้นๆครับเมื่อ HP ต่ำกว่า 50% เอ้ยน่าสนใจดีเดี๋ยวมาลองเล่นกันหน่อยสิอย่างแรกผมขอเล่นแท้งก่อนเลยครับมาครับผมเข้าเกมมาแล้วครับนี่ฮะในส่วนของแท้งก็มีด้านซ้ายเลยนะครับเนี่ยลดระยะเวลา debuff ลง เสริมเกราะเปลี่ยนพลังชีวิต100เป็นเกราะแล้วก็ในส่วนของลด cooldown 50% เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50% เราเล่นอะไรดี ลด cooldown 50% JQ ไหม ไปน่าจะได้อยู่นะ ไปครับผม Let's go ไปครับ มี sniper ข้างบน เราสนใจอะไรไหนเราดัน เรา move the payload ลายวะ ถ้าลายต้องเป็นอันนี้ไหม เป็นเลือดเหรอ ถ้าลายต้องเป็นแหละลด debuff ผมว่าลายต้องเล่น debuff นะ ไม่โดนเลยครับผม เอ้าผมฟันอะไรเนี่ยบ้าไม่โดน โอ้หลับหลับหลับเย้ย โอเคโอเค เหมย เออ ฟาดมันเพื่อนฟาดมันจะตายแล้ว อีโลกัน เอาหูหลับ โอ้โหหลับ เอาจะสับเกือบแล้ว เอา เพื่อนเราล่วงไปแล้ว ถอยก่อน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  ดึงมา ไปด้วยกัน <laughs> ลอยไปด้วยกัน วุ่นวายจะจัดมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วแทงมันไม่อยู่แทงไม่อยู่แทงไม่อยู่
I have the payload.
สับไปสวยมากไปครับผมดัน อยู่ข้างบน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  ไม่ต้อง ไม่เอาอุดโดนอีกฟรีดอนมุฟเยอะแฮมเมอร์ดาวไม่โดนนะสวยมากครับผม ดึงมาสักหน่อยแล้วเพื่อนสวัสดีจ้า ฟันไป สวยครับ อ้าวพี่ชาย พี่ชายชิงไปไหนบ๊ายบายเพื่อน
As the Queen
<laughs> เหลือคนเดียวข้างหลังฮะโอ้เดือดจัด คือไม่ได้สังเกตเรื่องคูดาวเลยนะฮะวิ่งใส่อย่างเดียวฮะ น่าจะเข้าพอยได้อยู่แล้วไปครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินอ้อมขึ้นมาข้างบน แรมเพจเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยในส่วนของไรฮาร์ดเนี่ยก็ เอาอันนี้มาก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ โดนมีคนโดนแบบเอาในส่วนของรถ debuff อย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเขารู้ว่ายังไงก็ต้องแบบมี debuff อยู่แล้ว
Pick up your feet, you drongo.
เฮ้ยเพื่อนนั่นแหละ เย้ยหลับ โอ้ ขอบคุณครับ ไลเวอร์เราดีจัดไลเวอร์ดีจัด โอ้ โอ้แล้วผมดึงพอดีถอยก่อนเพื่อน โอ้ฝั่งนู้นโอ้ฝั่งนู้นปล่อย11คุ้มครับอย่างเงี้ยคุ้มละ ผมปล่อยตายได้เลยเนี่ย ผมปล่อยตายได้เลยคุ้มละคุ้มละฝั่งนู้นปล่อยหมด แรมเพจเราก็จะมาแล้วครับ แต่จริงถ้าเราเปลี่ยนได้อย่างเงี้ยมันก็แบบเปลี่ยนวิธีการเล่นได้เลยนะแบบว่าถ้าเราเจอแท้งตัวไหนอะไรเงี้ย ไปครับนั่นแหละ ตายแหละตายไปตัวหนึ่งแน่นอน ถอยกลับช่วยเพื่อนก่อนถอยกลับช่วยเพื่อนก่อนโอเค โอเคเราขึ้นบนเราขึ้นบนเราขึ้นบนเลือดก็ไม่มี โอเคครับ บ้าไม่โดน สับหนึ่งที ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน สับหน้าไปหนึ่ง ดึงมา ฟันไปหนึ่งสวยมากว่าไงพี่ชาย อะไรล่ะเพื่อน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วอันนา ได้ป่ะได้สวยได้แต่ผมปาไม่โดน โอเค เรามารอศัตรูนี้กันดีกว่า เรียกว่ารอครับรอลุย นี่คือแบบไม่ได้สนใจแล้วว่า ไอ้นี่มีเท่าไหร่ ดักครับดักหน้าบ้านฮะไม่ต้องมาเพื่อน อัด มาเลยเพื่อนเดินมาเดินมาเอ อาฮ่า อ้าว ultimate เออเออ เออ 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 ไปครับ ว่าแล้วมันต้องไอ้นี่มา สับหน้าไปบอลลี่อย่างนี้ไม่ชอบบอลลี่อย่างนี้ไม่ชอบ life protect life มาเพิ่มเลือดทันพอดีแล้วพวกเราดึงขึ้นมา โอเค สับหน้าไปอีกหนึ่ง hammer down อีกห้ามฮิวอีกโอ้ตายก็ได้อย่างงี้โอ้โหเพื่อนโอ้โห เออ เออ วิดีโออยู่ข้างบน อะไรนักหนาวะ <laughs> เออ ดึงลงมาสับหน้าหนึ่งทีเอ้ย มันเดือดเกินไปมันเดือดเกินไป โอ้ยคือแบบ ทุกอย่างที่มี อะไร อุ๊ย หนีพอดีหนีพอดี ว่าไงเพื่อน ว่าไงครับ โอ้ผมต้องคิดนะถอยเลยฮะ ไม่จำเป็นต้องสู้ครับถอยก่อนเลยฮะ ติดเมาให้มันกลับว่าไม่ใช่ติดผม ต้องถอยต้องถอยค่อยๆยิงค่อยๆถอยฮะอย่างงี้ โอ้วิดีโอมันยิงว่ะ เออสับ พวกเราดึงพวกเราดึง เป็นการล้าง debuff ไป cooldown แล้วก็ลดครับ cooldown แล้วก็ลด cooldown แล้วก็ลดเหมือนกัน เออสับหน้าไปหนึ่ง ติดอะไรติดอะไรติดกำแพงเพื่อน บ้าเลยติดกำแพงเพื่อน โอ้ hammer down ไปหนึ่ง ไม่น่ารอด ไปครับผมลุยต่อ เราลองเปลี่ยนตัวบ้างไหม ดึงมาโอ้ดึงได้ตัวไอ้นี่ซะด้วย ไปครับ เออ ฟันไปหนึ่ง โมแล้วเปลี่ยนตัวมาดีกว่าถ้าเราเล่นโอริสาเราเลือกเป็น เปลี่ยนพลังชีวิตได้เป็นเกาะล่ะน่าจะสุดไหม เพราะมันเป็นตัวเดินชนอ่ะก็โอเคอยู่นะ อ้าว
Looks like somebody
เปลี่ยนตัวไม่เสร็จเหรอ
penalty.
เปลี่ยนแบบนี้ นี่ดูโอริสาโอ้โหดูดิฮะดู passive ครับดูทำให้โอริสาดูเกาะดิ โหเกินครึ่ง สุดยอด นึกว่าอย่างถึก เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่ ว่าไงครับ กลับเข้าไปเพื่อนกลับเข้าไป มาดิ โอ๊ตผมโดนป่าห้ามฮิวใส่แล้วตายโคตรเศร้า แล้วยูจินเอ้าแล้วยู <laughs> โอ้คือแบบ โอ้ my god อ่ะจริงๆ คือโคตรเศร้าอ่ะเมื่อกี้เกจิเจออย่างนั้นคือแบบ ฆ่าฉันให้ตายดีกว่าจริง โอ้โคตรแย่เมื่อกี้คือแย่จริง เป็นช็อตที่เรียกได้ว่าแย่มากอ่ะ จะเข้ายังไงล่ะเพื่อน สวัสดีครับ แล้วโดนห้ามฮิวอย่างนี้ไงก็ไม่ไหวครับ แต่ต้องอย่าลืมนะว่าศัตรูเขาก็มี passive เหมือนกับเรานะ <laughs> ถึงเหรอ ถึงว่ะ ไม่น่าเชื่อ ปลาไหลมอเลย เลยเพื่อน นั่นแหละ สุดอยู่สุดอยู่ ทีมคิว ดักรอแล้วครับ ทำไมเพื่อนรีบกำแพงจัง เทเซอร์ ไม่ต้อง อยู่นี้แล้วกันเหรอเพื่อนไม่ต้องไปหรอกอยู่นี้แล้วกันเหรอเพื่อนไม่ต้องไปหรอก อยู่นี้แล้วกันแหละไม่ต้องไปหรอก <laughs> แต่วันนี้เรียกว่าเพลเกมเกนจิมากครับ <laughs> เกนจิแบบโคตรซวยอ่ะจริงไม่เคยเจอแบบใครที่ซวยขนาดนี้มาก่อน นะครับผมไปลุยกันต่อเราไปเล่นในส่วนของ damage กันบ้างดีกว่าครับเล่นอะไรดีครับในส่วนของ damage มองทะลุกำแพงบาดเจ็บหนักผมว่านี้เฉยๆแต่ก็เหมาะกับตัวแฟงอันนี้เหมาะกับตัวแฟง เพิ่มความจุกระสุนก็โอเคนะ กำจัดเพิ่มความเร็วผมว่านี่น่าจะโอเคเล่นเกนจิบ้างไหมเปลี่ยน feel บ้างครับทุกคน หรือว่าจริงๆอันแรกก็โอเคนะเหมาะสำหรับตัวแฟงที่ผมพูดไปอะแบบอย่างเกนจิเงี้ยสมมติใครจะตายก็รู้ว่าตัวนี้จะตายแล้วเข้าไปแดดใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ไม่หยิบมา เรียกว่าค่าเพิ่มความเร็วก็โอเคนะค่าเพิ่มความเร็วก็ถือว่าโอเคครับจะได้พุ่งสู้ได้หนีได้อะไรอย่างงี้
Is within my reach. I see a hostile.
สวัสดีพี่ชายขึ้นมาหน่อยโอ๊ย เอา วิดีโอยิงอยู่ข้างบนฝั่งนู้นโอเคไม่ได้มองแล้วเมื่อกี้ได้ยินนะแต่แบบคลิปอยู่ใกล้ๆ
The objective is now
เพื่อนจะไหวบอกครับ เอาฆ่าได้เอาเพื่อนเราตาย โอเค ขึ้นบนกันครับ โอ้ โอเค ยิงไปฮะ ต้องเอานาก่อน ตายไปหนึ่งครับผม อ๋อหลับ นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละ โอเคสวยครับ สวยครับเพื่อน โอ้แต่เมื่อกี้ไวจริงพอฆ่าได้แล้วรู้สึกว่าตัวเองไวขึ้นเยอะเลย เอามาพี่ชาย เอโรไตเลยเหรอ โอเค ผมเห็นไอ้นี่อยู่เมื่อกี้ ผมเห็นซอมบ้าแป๊บๆไปเมื่อกี้ ยิงเปล่าเพื่อน เก็บแล้วก่อนครับ โอ้โห ยูจีเรามา ทางไหนเพื่อน ขึ้นบนมาหน่อย มีใครกัน มีใครกันหมดแล้วเหรอว้าหมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้เกนจิแบบเอาอนาตัวเดียวเลยครับผม ไปละ เจอกันเพื่อน ยิงไปครับยิงไปครับนั่นแหละฮะยิงไปฮะ สวัสดีครับ เกือบตายนะเกือบตายโอ้โหคิดใน area ไปคิดใน area area เปลี่ยนตัวมาดีกว่า ถ้าเอาเรื่องเพิ่มความจุกระสุนน่ะต้องเล่นพวกโซเจอร์พวกโซเจนอะไรพวกเนี้ย แคสซิดี้ก็ว่าไม่ว่ะผมว่าโซเจอร์น่าจะเหมาะกว่า ถ้าเทียบกันผมว่าเนี่ย36 นัดเหรอเหมาะกว่าเหรอถ้าโซเจอร์เหรอโซเจอร์ผมว่าโซเจอร์โอเค
Together.
โซเจอร์เนี่ยเหมาะเพราะว่ายังไงพวกนี้มันใช้กับกระสุนพวกนี้ได้อยู่แล้วแต่ถ้าแบบ ไม่ใช่กับฮันโซนี่นะได้2 นัดเหรอ นั้นมันโซไม่ได้ดิโซมันไม่ reload <laughs>
Breaking them down.
นั่นแหละ
Thanks for the help.
โอ๊ยไม่โดน โอเคเพื่อน
Railgun charge.
เกือบตายอยู่นะ โอ้ my god
I need healing. Clear out.
เข้ายังไงเนี่ยเพื่อนโอ๊ตโดนยิงเข้าหัวเลย Meteor Strike ลงมาไหนเอ่ยเพื่อน
Not so fast. Railgun powered and ready to fire.
ตายครับ ต้มจุ่มป่ะเพื่อน โอ้ อันนี้เพื่อนตายเถอะ
Coming through. Area denial.
จะตายแล้วมันจะตายแล้วมันฆ่าผมมันฆ่าผมหลบก่อน
Efficient design at work.
โอเคหมดปะ โอ้ โอ้เกือบอยู่เกือบอยู่ ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่ามันต้องขึ้นตั้งทางแหละ
Disrupted.
ขึ้นมาดิ อัปปะ <laughs> อัปปะ <laughs> วันนี้เจอแต่อะไรที่แบบฮาๆนั่นเลย <laughs> กระสุนบอก45แต่ด้านขวาบอกมี54นี่มันหลอก นี่มันหลอกคนดูนี่นะ โคตรเศร้า
Solid work.
มอยล่า50 cooldown ผมว่าเล่นตัว support น่าจะสนุกเหมือนกันนะ ฮะเล่นตัว damage กันต่อ
Breaking them down.
ซาเลียมา เพื่อน ไม่โดนอ้ายเศร้าเลย โอ้แต่อย่างนี้ก็มีโอกาสได้นี่เยอะดิ มีโอกาสได้ในส่วน energy เยอะเพราะว่ามันมีกระสุนเยอะนะฮะผมจะตายแล้ว ได้ไปตัวหนึ่ง ถ้าตัวอื่นล่ะ ตัวอะไรเหมาะฟารา ถ้าเราเล่นบัตชั่นล่ะ ตอนแปลงไม่สุดอ๋อมันไม่เพิ่มมัน30นัด30นัดมันก็มีผลไหม ไม่มีผลขนาดนั้นผมว่าจริงๆบัตชั่นน่าจะเหมาะกับ เปลี่ยนในนี่ไหม เปลี่ยนในส่วนของเป็นในนี่มากกว่า ผมว่านะไม่ค่อยเหมาะกับเรื่องกระสุนเท่าไหร่เอาไปแบบไอ้ที่ฆ่าได้แล้ววิ่งไวอ่ะน่าจะมีประโยชน์กว่าเพราะบัตชั่นมันช้า สวัสดีครับ มีโนตายลงมาแล้วผมจะตายแล้วเพื่อน ไม่ไหว ถ้าแอดเป็นกระสุนละแอดก็เหมาะหรือฟาราไหมลองฟาราดูไหมผมว่าฟาราน่าจะได้เปรียบอยู่ตอนนี้ ฟาราก็มีกระสุนเพิ่มมาอีกนัดเดียว มีผลไหมทุกคนว่าบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นัดเดียว นัดเดียวไม่ค่อยเท่าไหร่ไปใส่พวกตัวยิงเป็นหลักดีกว่า เออมาเดี๋ยว เออ เออเออลงไปข้างล่างก็จะลงให้ล่างหน่อย
Enemy here.
เออ Clearing the area ครับ อยู่ไหนวะ เออ
Up and away. I see an enemy.
สวัสดีเพื่อนนั่นแหละเอออัดหน้าอัดหน้าหน่อย โอเค
Blown away.
สวยรอบนี้
I don't think so.
มาแล้ว เดี๋ยวเข้ามา สวัสดีครับ เรียบร้อย 99% ใครมาเหยียบ
Heat check confirmed.
เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าโอเคดูเดือดอยู่ไปเดี๋ยวเราไปเล่นในส่ง support กันบ้างครับ ว่าตัวไหนจะโหดบ้าง <laughs> เฮ้ยเพื่อนเกม gongza เหรอครับโอ้โหผมมี skill ติดตัวเล่นโหดเฉยช็อตไหนอ่ะ อ๋อช็อตนี้เลย เออ ช็อตที่แบบโดนทุกอย่างให้เธอแล้วหลับแล้วมีคนปลุกแล้วผมยิงอัดหน้ากระหืนนะโหสุดยอดได้ได้ไงวะ <laughs> มาครับผมลุยกันต่อครับรอบนี้เล่น support กันบ้างดีกว่า support เรา ลด cooldown 20% เพิ่มการ heal 50% เพิ่มการ heal ไหม เราเล่นอนาจะได้ heal แบบใครที่เลือดต่ำกว่า 50% heal แรงขึ้น ก็ดูโอเคนะ คือผมว่า passive นี้เหมาะกับ ตัว heal ตัว main heal เมอร์ซี่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถช่วยเพื่อนได้ดีนะฮะ บ้าเอ้ย เพื่อนก็ตายแล้วแล้วพี่ชาย โอเคครับ โอ้ อยู่เพื่อนอยู่ โอ้ my god โอ้ นอนไป จะตายแล้วตัวหนึ่งก็น่ะ สู้เพื่อน เออเออ เอออะไรกันเนี่ย เออนอนไป เออ เออ เออต่อยมันเออเอาไม้ตายเอาไม้ตายเออเอออะไรก็ไม่รู้วุ่นวายหมดเลย ซัมบ้ามาแน่ซัมบ้ามาแน่แม่จ๋า หลับไปหนึ่ง เออห้ามอยู่คู่ครับเมื่อกี้ ตัวอยู่ครับ เออ นอนไป แล้วโดดอย่างนี้ไม่น่ารอด ลึกไปหน่อยอะ เพื่อนเราไปแล้วริปทายบึ้มไหม สวยครับผม ถือว่าสวยอยู่ฮะ บอกเลยว่า Play of the Game ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน ทีมคิวฮะ สวยอยู่สวยอยู่ เราก็ฮิวไปเยอะอยู่นะ เยอะเหรอวะเพื่อนฮิวเยอะอีก อุ้ยมีคนหลับ ข้างเพื่อนนั่นแหละ มีเมดอยู่ มีคนอยู่ข้างบน บูใครไม่รู้บูไปแล้วแต่บูไปแล้วบูใครไม่รู้บูไปแล้ว มีคนลงมาอยู่ไหนตรงผมหรือเปล่า นอนไปเพื่อน ดีเพื่อนก่อนดีเพื่อนก่อน ที่รอกันครับสวยมากเพื่อนเราสวยเพื่อนเราสวยฮิวฮิวฮิว ไปเลยครับเพื่อน น่าจะได้แล้วปะ เรียบร้อยป่ะเรียบร้อย สวยครับผม เปลี่ยนตัวมั้งดีกว่ารอบนี้เราเป็นนี่แล้วรถคูลดาวฮ่าฮ่ามอยล่าสนุกแน่นอนบอกเลยว่าทั้งลูกบอลทั้งเฟด <laughs> โยนบอลฮิวให้เพื่อนเผือน รีคอไปแล้วด้วยรีคอเยอะไม่เอา โยนไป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  อย่าผมดูดผมดูดไม่เอาไม่เอาผมดูดผมดูดผมดูด ผมกับตายไปตัวหนึ่งมาดิมาดิผมดูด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  ดิเพื่อนมาดิ โยนไปดิ ผมดูดผมดูดผมดูดเอ้ยดึงทำไม เปล่าดึงมาไม่ได้หรอกก็ดึงฮิวฮิวผมหน่อยฮิวอะไรเพื่อนใครฮิวกันใครก็ฮิวกันใครก็ฮิวกัน ใครก็ฮิวกัน <laughs> ไม่มีใครฮิวกันทั้งนั้น No one can heal มีคอไปแล้ว บอลมาก่อนเลยเพื่อน ฮิวอ้าวฮิวไม่ทัน อย่า เดี๋ยวมาหนึ่งที อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน เอาบอลไม่โดนใคร มาเดี๋ยวครับโอ้โหชอบอย่างเงี้ยจีก็ชอบ มาดิ มาดิ มาดิรีคอยังน่าจะรีคอไปแล้วด้วย ฮิวครับฮิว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  ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ฝั่งนู้น ultimate ฝั่งนู้น Valkyrie ไปแล้วปั๊บถอยไปก่อน ไปแล้วครับไปแล้วครับ อะไรเพื่อนมีโรไซด์ลงมามีเพื่อนก่อนมีเพื่อนก่อนมีเพื่อนก่อน skill เรา cooldown ไวจัด ตีคอไปแล้ว ฟาดไปดิ มาดิมาดิ ตายสวยมาก ใครฮิวใครฮิว ไม่ต้องฮิวโดน damage ไปเพื่อน เอาเมอร์ซี่ดิครับเมอร์ซี่นี่แหละเมอร์ซี่ ฆ่าเมอร์ซี่ไปละ <laughs> เผา bomb อย่างนี้โอ้เพื่อนดึงโอ้โหสวยมากฮะ combo สุดๆวันนี้เรา PM มีทั้ง MVP ทั้งไม่บัวดีแล้วก็ไม่ดีนะฮะ <laughs> เอากันครับ84แล้ว84แล้ว โยนไปก่อนหนึ่งที มีโซเนรัสไปแล้วมีคนติดอย่างนี้ EMP Activated เหมือนกันฮะ โยนไปครับโยนไปครับ overtime ครับ น่าเหลือตัวเดียวฟาดสักทีเพื่อน Light protect life มาแล้ว เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยกันไปฮะ ก็น่าจะจบเรียบร้อยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ เมื่อตัวละครใน Overwatch 2 มี passive นะครับก็สนุกดีนะโดยตัวคิดว่ามันก็มีวิธีการเล่นผมว่าจริงๆมันมีแบบนี้ได้ก็ดีไหมก็ดีนะมันทำให้การเล่นมันดูแบบมี เรียกว่านะมี หลากหลายมากขึ้นแล้วกัน นะครับก็น่าสนใจดีนะครับผมสำหรับโหมดนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับมีเวลาประมาณ2วัน อีกวันนึงอ่ะผมลงคลิปก็ได้ประมาณอีกวันนึงพอดีฮะลองมาเล่นกันดูนะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปนะครับสอบถามนิดนึงว่า ตัวละครตัวไหนเหมาะกับ passive ตัวไหนแบบใช้แล้วเงี้ยบอกแล้วว่าโกงแน่นอนลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมก็วันนี้มาเล่นกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้เอาไว้นะทุกคน คอมเมนต์บอกได้ครับทุกคนสำหรับผมนะ ที่เล่นๆมาเนี่ยตัวที่ผมเลือกแล้วฮะพวกนั้นคือดีทั้งนั้นเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ